ป้าจะทำป้าลวกเส้นไว้ก่อนเส้นใหญ่จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะพอดีมีหมูต้ม หมูต้มแล้วก็ลิ้น ใส่กุ้งปลาหมึกเข้าไปด้วย ป้าจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ ไอ้เส้นใหญ่นะ ทำไว้แล้วถั่วงอก ป้าจะลวกไอ้ พวกเนื้อนี่ก่อน ใส่ปลาหมึกลวกเข้าไปนิดนึง ผ่านน้ำค่ะผ่านน้ำร้อน ลวกถั่วงอกนิดนึงค่ะท้องจะได้ไม่อืด Mat färdig, darling. Kom is. Kom.
Ja. Jag fortfarande.
เบียน อ๋อ lite soppa เหรอ อ๋อแกใส่น้ำเข้าไปอีก ป้าจะกินแบบครึ่งบกครึ่งน้ำแบบเพื่อนๆ นึกถึงอยู่เมืองไทย ขนมบัวลอยป้าก็ใส่ช่องฟรีซไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ พวกไอ้ น้ำเชื่อมนะ ทำเป็นถุงๆไว้แบบนี้ แล้วก็หยิบไปกินง่ายค่ะ ขนมบัวลอยเพื่อนๆ ป้าใส่นมข้นเอานะ Varsågod darling.